สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในช่อง หนึ่งเก้าเก้าสอง กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมสล็อตสนุกๆที่ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะครับจากค่ายยูฟ่าเบ็ดนะครับผมแจ็คพอตสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมค่ายนี้จ่ายเร็วทันใจนะครับผมถ้าเพื่อนๆได้เงินมาไม่ต้องกลัวว่าจะได้จากการเล่นล่าช้านะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้กันนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับผมวันนี้เลย จัดกันไปนะครับผมกับเกมสล็อตเกมนี้นะครับผมชื่อว่าระดับซุปเปอร์ที่มีประสิทธิภาพนะครับผมอันนี้เลยนะครับวันนี้ก็เปิด bid กันมาเบาๆนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเปิด bid กันมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเริ่มเดิมพันกันที่ครั้งละห้าสิบนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะได้แบบเงินค่าขนมนะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้นะครับมาตอนนี้เราก็ปั่นกันเรื่อยๆนะครับผมเกมนี้บอกเลยว่าแตกง่ายมากครับผมนี่พูดยังไม่ทันขาดคำก็แตกกันไปแล้วนะครับผมเอาไปเลยเนาะเนาะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมตอนนี้เงินทุนผมเหลือห้าร้อยแล้วนะฮะแตกกันอีกแล้วครับผมถึงจะเป็นยอดเงินที่แตกไม่เยอะแต่ก็แตกนะครับผมแตกง่ายๆครับผมรอบนี้แล้วก็สามารถเข้าอ่า free spin หรือช่องโบนัสได้ค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับช่อง free spin เขาก็คือเราต้องเก็บสะสมอาโบนัสให้ได้ครบสามครั้งนะครับผมติดกันถ้าได้สามอันถึงว่าอยู่คนละช่องแต่ให้มีสามอันก็สามารถที่จะเข้า free spin นะครับผม free spin ก็อยู่ที่ แปดครั้งนะครับผมแปดครั้งแปดครั้งนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าในช่วง free spin แล้วเข้าโบนัสขอแค่สองครั้งก็จะได้บวกเพิ่มทีละสองหรือสามครั้งนี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นไงครับผมเข้าแล้วครับผมตอนนี้เข้าโบนัสเข้าที่ free spin นะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าแปด free spin ของผมจะทำกำไรให้ผมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม จัดกันมา ดูกันเลยนะครับตอนนี้ก็แตกนะครับแตกไปหนึ่งร้อยนะครับเบาๆครับผมเบาๆเบาไปอ่าวันนี้ไม่แตกครับผมเหลืออีกห้าครั้งครับผม จัดไปรอบนี้แตกอีกแล้วครับผมโอ้โหแตกอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมกำไรได้มาร้อยเจ็ดสิบนะครับตอนนี้ มาว่ากันต่อครับผมแตกอีกไหมแตกโอ้โหเลือดโอ้เลือดสำเภาทองครับผม mega win ครับผมอยู่ที่ห้าพันบาทครับโอ้โห โอ้ผมผมยืนแล้วผมพอแล้วโอเคผมพอใจแล้วตอนนี้คือผมลงเงินลงเงินอา ต้นทุนผมตอนนี้เครดิตผมเหลือสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทผมเอาเงินมา หนึ่งพัน นิดๆนะครับผมก็เท่ากับว่าผมเสียไปเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมแต่ผมได้ ตอนนี้ผมได้ mega win มานะครับผมก็คือ ห้าพัน นะครับผมตอนนี้โอ้โหก็คือแบบ พอแล้วครับผมเราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผมเล่นเอาแค่ชนะครับผมพอได้กำไรครับผมนิดๆหน่อยๆเราก็หยิบนะครับผมพอได้ใช้จ่ายไปในวันๆนะครับผม อันนี้แหละครับโอ้สุดยอดเลย Mega Win เห็นยังนะครับผมว่าแตกง่ายนะครับผมแตกง่ายนิดเดียวเองโอ้เอาแล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมที่ยูฟาเบตนะครับผมเดี๋ยวตัวของ add ไลน์เราจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็สนุกกันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีบ๊ายบาย